เหมียวเหมียว <laughs> อยู่บ้านหลังไหนก็ไม่รู้นะ ไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านด้วย เอ้ามองฉันหน่อยสิจ๊ะ คนสวย เอาไปละ ไปไหนอะ คนถ่ายนี่หนาวแล้วนะ รู้เปล่า ไฮ ไฮ พูดเส้น ไฮ ไม่ฟังเราด้วยนะ สงสัยจะฟังไม่รู้ภาษานั่นแหละ เขาอาจจะมีชื่อของเขาอะนะ แต่วันนี้ไม่ได้ตักน้ำมาวางนะ โอ้ยไถไปเหอะ นั่งตามจนปวดขาแล้ว แหม สวยเชียวนะ แต่ดอกไม่สวยเหมือนหน่อเลย จะวิ่งมาทำอะไรที่ขาเนี่ย สงสัยเขาจะคันแน่ๆเลย คงไม่ได้มาขี้ตรงนี้นะเว้ย มันนอนอะไรตรงนี้ ฮะ วนก็อยู่ข้างๆเรานี่แหละ ให้ไปก็ไม่ไปด้วยนะ โอ้ ไปแล้วนุ่น ไปซะกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน <coughs> เพื่อนๆดูนะเนี่ย มันขึ้นไวมากเลยนะ มันคือ มันคือโลวทัน ฟันสิงโต ต้นฟันสิงโตอะ รากมันหนามากเลยนะ ป้าต้องหาอะไรมาขุดออกนะ